สวัสดีพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่านนะครับผมวันนี้รายการวันอาทิตย์คิดถึงพระนะครับผมเราเดินทางมาถึงอาทิตย์ที่สิบเก้าแล้วนะครับของเทศกาลธรรมดา มีวิศวกรท่านหนึ่งนะครับผมก็ รู้สึกประทับใจอาชีพหมอมากๆเลยนะก็เลยไปเปิดคลินิกที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ติดประกาศโฆษณาเลยนะว่า โรคอะไรก็ตามนะครับผมเขาสามารถรักษาให้หายได้หมดเลย ถ้ารักษาหายได้คนไข้จ่ายห้าร้อยบาทแต่ถ้าเขารักษาไม่หาย รับเงินคืนไปเลย หนึ่งพัน บาทนี่เป็นไงโฆษณา เสร็จแล้วก็มีคุณหมอท่านหนึ่งก็รู้สึกว่าเอ้ยไอ้นี่มันโฆษณาเกินไปเดี๋ยวนี้ต้องไปสั่งสอนต้องไปทดลองซะหน่อย ก็เลยไปที่คลินิกนั้นแล้วก็ไปหาวิศวกรแล้วบอกอ่าผม รู้สึกแปลกๆครับลิ้นเนี่ยไม่ได้ไม่รู้สึกอะไรเลยไม่รู้รสอะไรเลยนะวิศวกรก็บอกว่าเอ้ยง่ายมากคุณพยาบาล เดี๋ยวเอายามาหน่อยสิ คุณพยาบาลก็นำยามาให้หลอดเล็กๆนะครับผมหมอก็เลยเอายาเนี้ยหยอดเข้าไปที่ลิ้นของคุณหมอคนนั้น หยอดลงไปปั๊บ หมอพอได้ยาลงไปที่ลิ้นปั๊บก็รีบคายทิ้งถุยทิ้งทันทีเลยก็บอกไอ้คุณ นี่เอาน้ำมันเครื่องมาหยดใส่ลิ้นผมทำไมเนี่ย วิศวกรบอกว่าอ่ะหายแล้วหายแล้วจ่ายมาห้าร้อยนี่ผ่านไปอีกสองสามวันหมอคนเดิมเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ได้อีกนี้ต้องแก้แค้นไม่ไหวไม่ไหวก็เลยไปหาคุณหมอแล้วบอกว่าหมอครับหมอครับ ตาผมเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้เลยมองอะไรไม่เห็นเลย อ๋อง่ายมากง่ายมากวิศวกรบอก คุณพยาบาลเอายามาให้หน่อยพยาบาลพยาบาลก็ถือยามาใช่ไหมอ่าวิศวกรก็หยิบยาขึ้นมาหมอก็บอกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันน้ำมันเครื่องอันเดิมนี่อ้าว หายแล้วจ่ายมาห้าร้อย หมอคนเดิมเจ็บใจมากผ่านไปอีกสามวันสี่วันก็กลับมาใหม่ทีนี้ก็เลยมาบอกว่า คุณคุณหมอครับผม ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้อีกแล้วตาผมมันแย่มากเลย วิศวกรก็ดูตรวจดูตาตรวจ เอ๊ แบบนี้ผมไม่เคยเจอนะ ผมว่าผมรักษาไม่หายแน่ๆเลย ถ้างั้นก็เดี๋ยวผมจ่ายเงินคืนให้คุณแล้วกันไอ้คนที่เป็นหมอจริงๆนะก็แอบยิ้มในใจอ้าเสร็จละ ทำอะไรไม่ได้จ่ายคืน หนึ่งพัน บาทนะก็เลยวิศวกรก็เลยเอาเงินมาให้ พอจับดูครับเอ๊ะ คุณนี่มันไม่ใช่แบงค์พันนี่มันแบงค์ร้อย อ้าวหายแล้วนี่จ่ายมาห้าร้อย ครับผมก็ในบทอ่านที่หนึ่งนะครับผมประกาศกเอลียาเนี่ยในการไล่ล่าของอาราชินีเยเซเบลนะครับผมก็เลยไปหลับอยู่ที่ไหนสักที่นี่แหละนะครับผมแล้วก็พระเจ้าก็ได้ประทานขนมปังนะแล้วก็น้ำมาเหยือกหนึ่งนะครับผมให้กินโอ้โหพอกินเข้าไปแล้วเป็นไงเดินทางถึงภูเขาโฮเรบสี่สิบวันสี่สิบคืนโอ้โหไม่มีพักนะภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าดีดดีดนะครับผมนี่ก็ในส่วนในพระวรสารเนี่ยเขาบอกว่าพระเยซูเจ้าบอกบอกว่าเราเป็นปังซึ่งลงมาจากสวรรค์นะครับผมสัมพันธ์กันกับบทอ่านที่หนึ่งเนาะพระพระเป็นเจ้าทรงมอบประทานปังมาให้เอลียานะครับส่วนพระเยซูเจ้าเองก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นปังนะเราเป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ใครกินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไปและปังที่เราให้นี้คือเนื้อของเราเพื่อให้โลกมีชีวิตนะครับผมก็สรุปแล้วคือพระเยซูเจ้านั้นได้มอบพระองค์เองนะครับผมเป็นปังเป็นอาหารฝ่ายจิตนะฮะเป็นอาหารฝ่ายจิตซึ่งช่วยให้เรามีพละกำลังมากขึ้น พละกำลังในฝ่ายจิตนะครับในบทอ่านที่สองนบุญเปาโลเนี่ยก็ได้เน้นย้ำว่าพระองค์นั้น พระคริสต์เจ้าทรงรักเราและมอบพระองค์เพื่อเรา เป็นเครื่องบูชาที่มีกลิ่นหอมถวายแด่พระเจ้า นะครับผม แล้วก็หากพวกเราเป็นคริสตชนที่รับศีลมหาสนิทอย่างดี มีความศรัทธา แล้วก็ มีความศรัทธาเป็นพิเศษต่อศีลมหาสนิทแล้วเนี่ยแน่นอนครับจุดหมายปลายทางของเรา อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมถึงไกลแค่ไหนเราก็มีพละกำลังจากศีลมหาสนิทซึ่งพระเยซูเจ้าทรงบอกเองว่าเราคือปังทรงชีวิตซึ่งลงมาจากสวรรค์ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผมในช่วงสถานการณ์อย่างนี้ก็ ให้พวกเรามีความศรัทธาต่อศีลมหาสนิทด้วยนะครับเพื่อที่ว่าพระองค์จะได้ประทานกำลังใจให้กับเรา กำลังใจนี้จะทำให้เราผ่านพ้น สถานการณ์ที่เลวร้ายในปัจจุบันเนี่ยผ่านไปได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะครับผมที่กำลังต่อสู้กันอยู่ นะไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับโรคร้ายหรืออะไรต่างๆนะครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับหลายๆท่านที่โดนสถานการณ์นี้เนี่ยบีบบังคับให้ต้องได้รับผลกระทบทั้งทางตรงทั้งทางอ้อมผมขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่จะส่งมอบให้ทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ พี่น้องสามารถติดตามการแบ่งปันวันอาทิตย์คิดถึงพระจากบราเดอร์สามเณรใหญ่ชั้นเทววิทยาได้ในรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระทุกวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Facebook และ YouTube บ้านเณรใหญ่แสงธรรมรวมถึงพันธมิตรอีกหลากหลายช่องทางด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ขับบิ๊กไบค์ กดซับตะไคร้ กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ